สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม ข้อยได้เบิ่งหมอลำก่อนที่ยุบวงนี่หลายคณะเด้ ก่อนจะยุบวงนี่หลายคณะในช่วงนั้นบ่ว่าสิเป็นเฉลิมพลจินตลาจังซี่ข้อยก็ได้เบิ่งของแมนของอินทรีอีสาน แล้วก็คณะอะไรเนาะศิลป์สังทองของคุณไมแว่นทิพย์ ก็ได้เบิ่งอุ้ยหลายคณะขวัญใจกี้บ้าจังซี่แหม หงฟ้ามหาราชแดนดอกบัวโอ้ยหลายคณะ จื่อบ่ได้ เงาฟ้าอัศวินลูกทุ่งวงสัญญาดาวรุ่งเด่นสยามจังซี่แหมก็หลายคณะพี่น้องในยุคนั้นถือว่าหมอลำบ้านเฮานี่หลายละครั้งท้องนาเพชรประพันธ์จังซี่แหมเพชรประพันธ์ก็อยู่ทางมันอำเภอหนองเรือทางมันภูเวียงเนี่ยเพชรประพันธ์หมอลำเพชรประพันธ์ระฆังทองเนี่ยหมอลำคณะระฆังทองเนี่ยแยกออกจากนกยุงทอง คนที่ไปตั้งนกยุงทองยุคแรกๆก็จะมีหลายคนที่ไปตั้ง สุดท้ายก็แยกตัวออกมานกยุงทองก็จะเป็นของอาจารย์ สนธยาอาจารย์สุริยนต์สนธยา แล้วก็มาตั้งเป็นระฆังทองแยกออกมาเป็นตั้งระฆังทองอยู่ในบ่โดนเพิ่นก็เลยยุบวงพี่น้องคณะระฆังทองถือว่ายุคนั้นก็ถือว่าโด่งดังอยู่ในระฆังทอง เทพรังสรรค์ขวัญดาราจังซี่แหมเขาเจ้ากะ แต่ก่อนข่อยนะเบิงสิริพรลง เขาก็ได้เบิง ลงคักลงคักพินแค้นแดนอีสานเฉลิมพลดอกรักบันเทิงศิลป์แก่นนครจังซี่แหมลงคักว่าซั่นเนี่ย ลงเทพเนี่ยมาเป็นสู่ป้ายรถมีอโรด มีสู่หม่องสู่บอนเขาเจ้าลงคนเอาลงคักลงแหน่ว่าซั่นว่าก่อนที่แก่นนคร ในยุคหลังเนาะยุคหลังหลังจากที่คุณพ่อสมจิตแยกออกจากแก่นนครก็ลงอีกยุคของป๋าเถียน นะเนี่ย ป๋าเถียนธุรกิจบันเทิงเนี่ยที่เรามาเฮ็ดแก่นนครก็เฮ็ดอยู่ประมาณปี2ปีนี่ล่ะก็พาแก่นนครลงคือกันลงมาเป็นคักกระดอกกระเดือ ลงคักลงแน่แต่สุดท้ายหมอลำที่มันลงกรุงเทพแบบ บ่อยๆเด้มันอิ่มโตเด้ อิ่มตัวเพราะสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาเจ้าบ่ได้แก้สคริปต์เป็นแบบนี้เด้เขาจะบ่ได้เขาเล่นคือกันซุมื้อซุมื้อ เล่นทุกวันสคริปต์เดียวกันเล่นทุกวันตลกก็พูดคำเดียวกันทำให้คนที่ดูเนี่ยมันถึงจุดอิ่มตัว ถึงจุดอิ่มโตการเบิงหมอลำ กระเทยเบิ่นน้ำเบิงคอยน้ำเบิงอยู่เลยเด้ น้ำเบิงสมอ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 ง ตามเบิงคักเบิงแน่นี่ พินแคนแดนอีสานนี่เบิงคักวัดเชิงหวาย วัดพญาไกรไต่สะพานแขวนสามแยกบางบอน วัดยางอ่อนนุชอุดมสุขจังสิแหมแล้วก็อะไรนะอยู่ตรงสุขุมวิท เขาสิไปทางพุ่นก็สิเป็น วัดเชิงหวายจังสิแหมแยกคลองตันพระราม9 RCA จังสิแหม ถ้าไปทางพุ่นก็จะเป็นทางพวกลาดกระบังแถวใด แถวปากซอยไทยลาดอุ้ยหลายหลายหมอลำกรุงเทพตะกี้พินแคนแดนอีสานเกณฑ์นครเฉลิมพลมาลาคันจินตลาลงมาเป็นสุงานซับไปหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาอยู่เป็นเดือน หมอลำปักหลักกรุงเทพเป็นเดือนเดือน ก่อนจะเป็นเสียงอีสาน ตะกี้อะ เบิงคักเบิงแน่นี่เสียงอีสานนี่ จังว่ากันแต่ว่ายุคนั้นเป็นจังซี่อีหลีบ้าวัดอันแถวอัน ห้วยขวางจังซี่แหมสนามกีฬาห้วยขวางนี่ลงดีว่าเป็นสู่งานมาแต่เป็นงานสรรพสินค้างานนั่นงานนี่เขาจะเอามาลงโหลด หลายลงหลายไอ้สนามกีฬาห้วยขวางนี่ลงเรื่อยอยู่เรื่อยคอยอยู่แถวนี่เนาะลงอยู่เรื่อยเบิ้งมาสั่นเด้เดือนเพ็ญจินตลาเฉลิมพลดอกลัก พินแค้นแดนอีสานเสียงอีสานเป็นบางเทือ ที่มาลงอยู่ช่วงนั้น หมอลำหลายกรุงเทพตะกี้ พอถึงจุดจุดหนึ่งมันเป็นการอิ่มตัว ของคนดูกำลังซื้อก็ไม่มี จังสิแหม่เพราะว่าสมัยแต่ก่อนมันบ่มีโซเชียลเนาะ แต่ก่อนข่อยนับเบิงสิริพรลงกรุงเทพก่อนยุบวง สุปายรถเมล์เอาโลดว่าซั่นว่าโอ้ยเวลานั่งรถไปเป็นเวลาไปหันไปนี่จอบเบิงถับเบิงตะป้ายหมอลำว่าเขาเจ้าตั้งเลี้ยงกันตามถนนสุขุมวิทใช่เนาะสุขุมวิทแน่แถวเอกมัยแถวอันเส้นนี่แหมเส้นอันสิไปไอ้รามคำแหงพระรามเก่าสิแหมตั้งเลี้ยงกันแล้วก็เส้นที่ไปใส่เวลามีหมอลำอยู่ใส่เขาเจ้าสิเอาตั้งไปคือยังไปสอสอนี่เลี้ยงกันไป นางรถเมล์มันเฮียงจอบเบิ่งตะป้ายหมอลำว่าหมอลำอยู่ใส่จานก็โทรเอิ้นกันเด้สมัยตะกี้บ่มีเฟซบุ๊กบ่มีหยังเด้โทรเอิ้นกันสู้กระเทย บานี้อีกอันนึงก็คือ รายการวิทยุที่อยู่ในกรุงเทพที่เปิดมาล้ำเขาเจ้าก็สิประกาศข่าวว่าหมอลำอยู่หันอยู่นี่เด้อประมาณแบบนี้กระจอบถ้าฟังรายการได้กระโทรก็เฮ้ยเอิ้นกันสู้อันไปเบิ่งหมอลำบ่อยู่หันอยู่นี่เธอโทรเอิ้นกัน แล้วก็พากันไป ตอนนั้นเนาะแถวอันนั้นแหมอีกมองนึงก็คืออัน พระประแดงอาเขตบางปูกม34จังซี่แมนเบิดโซนนี่มีสุหม่องหมอลำน่ะ ลงแข่งกันลงเสียงกันซับไปซับมาอยู่หันอยู่นี่ลงหันลงนี่กระน้ำเบิง เป็นช่วงที่น้ำเบิงหมอลำแล้วก็มีกล้องตัวนึงตะกี้น่ะมีกล้องโซนี่ ตัวน้อยตัวนึงพอได้ถ่ายรูปหมอลำ ถ่ายรูปหมอลำมาลงเว็บไซต์อีสานไก่หลังๆมาเด้แต่ว่าก่อนอันนั้น ถ่ายก็เก็บอย่างเดียวก็เก็บคลิปไว้ตะกี้ ก็เอามาเบิงซุมื้อนี้ก็ยังเหลืออยู่บางอย่างก็ลบถิ่มไปแล้ว รูปหมอลำที่เก็บไว้ ช่วงก่อนเฉลิมพลตะกี้หมอลำก็จะสิลงกันเด้ถ้าเป็นหลังๆมาเนาะยุคของป๋าช่วยเนาะถ้าเป็นยุคของป๋าช่วยเนี่ยเป็นรุ่นหลังลงมาอีกเนี่ย ป๋าช่วยมันเป็นรุ่นแรกเลยที่เฮ็ดหมอลำน่ะรุ่นก่อนอะไรก็จะเป็นแกะหลุดโลกรุ่นขึ้นไปอีก มีแกะหลุดโลกมีป๋าเถียน มีหลายคนแล้วก็จะเป็นพวกดีเจนักข่าวจัดรายการบ่ว่าสิเป็นเยเพียนปากประแดกแน่ดีเจมองหันมองนี่คือไรดีเจในการวิทยุสมัยยุงเทพเขาจะสิมาเปิดเพลงจัดรายการ ก็สิมีสปอนเซอร์มีโฆษณาข่าวก็สิจัดรายการอโลโปข่าวว่ามีหมอลำอยู่ใส่ ก็สิเป็น ดีเจแต่ละคนเนี่ย จัดรายการก็สิบอกคิวหมอลำอยู่หันอยู่นี่มือนั่นมือนี่จังซี่แหม กระเทยบัดนี้ก็โทรเอิ้นกัน หมอลำอยู่หันอยู่นี่เด้อไปเบิ่งมือนั่นมือนี่สินะเป็นคิวเป็นคิวเป็นคิวไปก็จดไว้จดใส่กระดาษไว้ มือนั่นอยู่นี่มือนี่อยู่นี่จดเป็นบุ๊กไว้สินะก็พากันไป ก็เอิ้นหากันไปเจอกันหน้าฮ้านสินะแต่ก่อนกับผมยาวสลวยนะสูกะไปหาเลาะฟังลำ <laughs> สมัยกี้กับมวนค่ะย้อนหลังขึ้นไปเนาะเว้านัวหัวมวน แม่ใหญ่หัน เบิงอยู่พระโขนงแม่นว่าพระโขนงอ่ะโรงหนังพระโขนงก็ได้ดูนะก่อนสิฮอดอันขามแยกไปเบิง ตะกี้ อยู่พระโขนงแมนพระโขนงกับเฉลิมพลยังเรื่อยเรื่อยหลายหมอลำนี่หลายตะกี้นี่ลงเทปหลายซ้ำกันก็สมมุตินี่ ตอนนั้นมันยุคโซเชียลเนาะ มันเป็นโทรศัพท์เนี่ย โทรศัพท์โนเกียที่ฮิตๆกันเนี่ย โทรเอิ่นกันคือเอิ่นตาวกันหมอลำอยู่หันอยู่นี่อันนั้นอันนี้สินะกับพากันไปเบิง ก่อนสิมาเป็นหลังจากนั้นก็จะเป็นยุคของป๋าช่วยพอยุคของป๋าช่วยปั๊บมันก็จะมีหมอลำหลายๆคณะเข้ามาอีกได้บัดนี้ แต่ก่อนนี่มีหมอลำหลายคณะเด้ ก็จะมีกี่คณะ รัตนศิลป์ตะกี้เขาได้เบิ่งระเบียบประถมตะกี้เขามา เขามาอยู่แต่ว่าบ่ทีบ่หลาย ตอนนั้นพอหลังมาปั๊บเนี่ยก็จะเป็นยุคของอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาเป็นพวกพินเคนแดนอีสานเฉลิมพลมาลาคำดอกลักบันเทิงศิลป์จินตลาพูนลาภรุ่นนี้เข้ามาหลายแกนครบันเทิงศิลป์นี่แม้มาแบบยืนพื้นเลยล่ะพินเคนแดนอีสานเนี่ย ว้าเป็นคากระดอกกระเดือ อันนี้รุ่นหลังมา อีกบัดนี้ รุ่นหลังมาอีกเป็นยุคของป๋าช่วย ยุคของป๋าช่วยนี้ก็ หมอลำหลายคณะคือกันก็ได้เบิ่งหลากหลายเด้ยุคป๋าช่วยเนี่ยเบิ่งหลายหมอลำอีกลงมากรุงเทพเวียนกันขึ้นกันลงมาเนี่ยหลาย เว้าความเก่าความหลัง เว้าหมอลำเรื่องหมอลำเนี่ยความเก่าความหลัง สมัยเป็นสาวเนาะ สมัยเป็นจ่าตะกี้อยู่กรุงเทพใช้ชีวิตกรุงเทพโดนก็เลยเว้าเพื่อนหมอลำเลาะเบิงฟังลำตะกี้ก็สิเป็นยุคของป๋าชวนนี่เบิงหมอลำหลายได้บัดนี้ หลายพอนิมิตก็ได้ขึ้นมาพอนิมิตหนึ่งเพชรเมืองชัยรุ่นหลังๆมาเนี่ยก็สิมีคำผุนเข้ามา มีคำผุนเข้ามา มีศิลปินภูไทย นอกจากเสียงอีสานแล้วก็สิมีวงอื่นๆขึ้นมาอีกบัดนี้ มีฮอดสาวน้อย สาวน้อยก็ได้ขึ้นมาแดนเซอร์มามี30กว่าคนนี่ล่ะอยู่อันสำโรงใต้เขาไปเบิง อยู่หน้าสภ.สำโรงใต้ไปเบิง ตอนนั้นกับบ่คันโดดในประมาณปี56 57นี่แหละ